คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูเบื้องหลังละครนะเป็นละครเรื่องที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องเด็กเสเพลนั่นเองนะครับเด็กเสเพลนะครับผมเป็นละครที่รีเมคจากภาพยนตร์ในอดีตนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆนะครับเด็กเสเพลเป็นละครแนวชีวิตดราม่าแล้วก็บู๊แอคชั่นนะครับทางช่องเจ็ดสีเนี่ยกำลังกลับมารีเมคซึ่งเปิดละครบวงสรวงถ่ายทำไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับจนปีนี้เนี่ยโอ้โหจะครบหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับเดือนหน้าเนี่ยก็ครบปีหนึ่งแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ดูกันนะครับแต่ว่าตัวอย่าง teaser เนี่ยก็ออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันแล้วแหละนะครับก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้น่าจะทางกำลังถ่ายทำกันอยู่เนาะวันนี้พาทุกคนนะครับผมไปดูเบื้องหลังซึ่งเหมือนเดิมผมไม่ได้พาทุกคนไปตะลุยกองถ่ายแต่ว่าหยิบคลิปนะครับผมจากเครดิตแฮชแท็กเด็กเสเพลใน IG นะครับต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยไม่ค่อยมีคนถ่ายในกองถ่ายเลยเขาไม่ให้ถ่ายหรือยังไงก็ไม่รู้หรือไม่มีแฟนคลับตามไปในกองก็ไม่รู้นะนะครับมีมาให้ทุกคนดูน้อยแต่ว่ามีให้ดูนะนะครับเป็นน้ำจิ้มแล้วกันก่อนที่จะได้ดูละครเต็มๆนะครับน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับผมเด็กเสเพลนะครับพระนางนะครับผมก็ได้บิววรพรนะครับผมประกบคู่กับเหม่เหมธัญวีนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้นะครับก็ได้พี่เขตฐานทัพนะครับผมร่วมเล่นด้วยนะฮะซึ่งพี่เขตฐานทัพเนี่ยก็เคยเล่นเด็กเสเพในเวอร์ชันภาพยนตร์มาแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็กลับมาร่วมเล่นด้วยนะครับแต่ว่าบท character เนี่ยแตกต่างกันไปจากเวอร์ชันเก่าเนาะเพราะเวอร์ชันนั้นเนี่ยเขตเล่นเป็นวัยรุ่นเด็กๆนั่นเองนะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยมาเล่นเป็นครูใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นพ่อของพระเอกในเรื่องนี่แหละนะครับไปเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับผมไปดูเบื้องหลังกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปดูเบื้องหลังกันครับ
เธอบอกว่าไม่ต้องรอบอกฉันให้คบคนใหม่ เหตุผลยังไงที่เธอต้องเลือกเขา มันคงเป็นไปไม่ได้เรื่องราวระหว่างเรา
ได้อะมันต้องได้ดิวะ
คนดีคือเขา
พูดมากเลยไม่ควรตายแก
คนที่แสนดีแล้วเธอจะมีฉันไว้ทำไมเรามีความสุขตอนเรารักกัน
ไม่ใช่ตามไม่ใช่ทำตามอำเภอใจแบบนี้
เธอมีฉัน
จับทุกคนไปโรงพัก
ครั้งหนึ่งในใจช่วยเลิกกับเขาได้ไหม เธอบอกไม่ได้ว่าเขานั้นดีเธอพูดอย่างนี้ คนเลวมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมาน เท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว ตอนเห็นว่าเธอรักกัน ฉันนั้นมันตายทั้งเป็น ไม่อยากจะเห็น แต่มันก็คงจะหนีไปไม่พ้น
เอาไงเอาไง
วันหนึ่งเขารู้เรื่องเราเธอคงไม่เหลือใครสักคน
เอาไงเอาไงอยากได้เปล่า อยากได้เปล่า
แล้วเหตุและผลที่ฉันต้องทุกข์ทั้งที่ใจนั้นมีน้ำตา
อยากได้เปล่า
เรามีความสุขตอนเรารักกัน เธอมีฉัน
ไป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 
หนึ่งในใจ
อัพ
ช่วยเลิกกับเขาได้ไหม เธอบอกไม่ได้เพราะเขานั้นดี ถ้าพูดอย่างนี้ คนเลวมันก็คือฉัน คนผิดที่คิดมารักกัน แค่เธอเท่านั้น ต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รัก ต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็น
ยังเปล่าไหนมองกล้อง
เดินต่อไปก็เจอทางตัน
ฝั่งนี้
จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว แม้ว่าเธอจะบอกว่ารักยังคงได้ แต่หัวใจอีกครึ่งใบฉันเชื่อเธอจะทำกันได้หรือเปล่า
Happy birthday มองนี้
จะพูดอย่างนี
มากนะคะย้อนหลัง
้
ไม่กี่วันเนาะยี่สิบเจ็ด
คนเลวมันก็คือ
ครบรอบเท่า
อายุเห
ฉัน
ไหร่ครบรอบเท่า
รออายุเหรอ
คนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งทั้งที่รัก
ไหร่ อ่ะอธิษฐานเลยจ้าอยากได้อะไร
ต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน
ครับก็ฝากติดตามผลงานละครของผมเรื่องเด็กเสเพลด้วยนะครับ
จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว
รับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะ
รับบทเป็นใคร
รับบทเป็นแมน